สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะพี่นะ อิสระพระทั่วทิศนะพี่สนใจโทรมาได้เลยนะพี่นะ ช่องทางการติดต่ออยู่นี่เลยเนาะพี่เนาะ วันนี้มีมาหลากหลายราคาเลยนะพี่นะ นี่นะครับ สนใจโทรมาได้เลยเนาะช่องทางนี้เลย ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง นะพี่นะ ใน อี พี ที่ สามสิบหก กันเลยนะพี่นะ ราคาเริ่มต้นนะพี่ หนึ่งร้อย บาทนะพี่นะ มีราคาแตกต่างกันด้วยนะพี่นะวันนี้เนาะ อ่า วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมดน่าจะ ห้าสิบ สี่สิบ กว่ารายการหรือ ห้าสิบ เนี่ยแหละนะพี่นะ น้องไม่ได้นับเนาะ อ่า เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับผม อ่า มาชมกันใน อี พี ที่ สามสิบหก กันเลยเนาะพี่เนาะ องค์ที่หนึ่งนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ รายการที่หนึ่ง ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับพี่นะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ด้านหลังนะครับ เอาเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองเป็นเหรียญอายุยืนนะครับเฮ้ยหลวงปู่ศรีนะครับผม อายุยืน นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืน รายการที่สอง เอาเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามนะพี่นะ ชินราชอินโดจีนนะพี่นะ รายการที่สามเนาะ นี่นะ เลี่ยมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สาม อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญอาจารย์นำนะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญอาจารย์นำ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้าย เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะพี่นะ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ ข้างหลังเป็นพระเจ้าอยู่หัวนะพี่นะครบทุกรอเลยเนาะพี่เนาะรอหนึ่งถึงรอเก้า อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่เจ็ด เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ รายการที่เจ็ดเหรียญกลมหลวงปู่ทิม อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นอาจารย์เปลืองนะพี่นะ เป็นอาจารย์เปลืองนะพี่ เนื้อดิน อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปาก ด้านหลังนะครับ เรามาชมองต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรอด พระครูรอดนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เราไปชมองต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระเนื้อดินซุ้มกรอนะพี่นะ พระเนื้อดินซุ้มกอนะพี่เนื้อสวยมากนะครับผม ด้านหลังนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เอาล่ะไปชมองต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยพี่ น้องไม่ทราบเนาะพี่เนาะ เอาล่ะไปชมองต่อไปนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมองต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับฉลุนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สิบห้าเนาะพี่เนาะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน ด้านหลังนะพี่นะ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน สวยๆเลยเนาะพี่เนาะ อ่าเราไปชมองต่อไปนะพี่รายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จโตนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดเป็นกิ่งปวเรศนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะพี่นะ เป็นแปะลงสีนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะพี่นะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ สองห้าสามแปด ด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะ เหรียญสวยๆอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะนี่นะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับพี่นะ ปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่ยี่สิบสอง นี่นะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมเอ่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอีย เหรียญหลวงพ่อเอียนะพี่รายการที่ยี่สิบสี่ ด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับแปดรอบนะพี่นะ เสมาหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังนะพี่น้องก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เนาะพี่เนาะ ก็รีบเร่งอัดให้พี่ดูกันนะครับเดี๋ยวพี่หายกันไปเนาะ อ่าเราไปชมกันกับรายการที่ยี่สิบหกเนาะพี่เนาะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นพระปางเปิดโลกนะพี่นะ ปางเปิดโลกนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิว รายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะราคาหนึ่งร้อยบาทนะพี่เริ่มต้นเลยนะผมถ้าจะมีราคาแตกต่างไงน้องจะบอกอีกทีนะพี่นะ ค่าบริการเก็บเงินปลายทางหรือโอนนะครับพี่บวกค่าจัดส่งนะพี่นะห้าสิบบาททุกบ้านเลยเนาะ เราไปชมต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมสวยๆเลย ข้างหลังเป็นพ่อเดิมนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เราไปชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปด เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เราไปชมกันต่อไปในรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจาด ด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมกันต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเป็นเศียรพ่อแก่นะพี่นะ พิธีระลึกไหว้ครูนะพี่นะ เศียรพ่อแก่รายการที่สามสิบ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่เนาะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะพี่นะ เก่าๆเลยนะพี่นะ เนื้อสำริดเขียวนะพี่นะ รายการที่สามสิบเอ็ด อ่าเราไปชมกันต่อไปรายการที่สามสิบสอง เหรียญดวงดีนะพี่นะรายการที่สามสิบสองครับเหรียญดวงดี นี่นะครับด้านหลัง ของหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะเหรียญดวงดีนะรายการที่สามสิบสอง อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือมาลัยวัน อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ รายการที่สามสิบสี่เป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะ พระสมเด็จ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้านะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวย เมื่อกี้หลวงพ่อกลวยเนาะพี่เนาะ พูดผิดไปนะพี่นะ อันนี้หลวงพ่อรวยนะพี่นะรายการที่สามสิบหก อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด รายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะนี่นะครับ พระสังกระจายนะพี่พิมพ์พุงป้อมนะครับผมนี่นะครับ นี่ รายการที่สามสิบเจ็ด อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดไปพร้อมถุงอย่างนี้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไร นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะวัดบางคลาน นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่ อันนี้ก็เขียนอยู่นะพี่นะหลวงพ่อเงินนะพี่นะ อ่า ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะรายการที่สามสิบแปด อ่าเรามาชมองต่อไปราคาแตกต่างแล้วนะพี่นะรายการที่สามสิบเก้าเนาะพี่เนาะราคาจะแตกต่างแล้วจะเป็นราคาสองร้อยบาทแล้วเนาะพี่เนาะ รายการที่สามสิบเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับหนุมานแบกแท่นนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไป รายการที่ สี่สิบ เป็นพระกิ่งนะพี่นะ เนื้ออ่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะแดงๆอ่ะ น้องจำไม่ได้นะพี่นะ อ๋อเนื้อวะนะพี่นะ เป็นกิ่งเนื้อวะนะพี่นะ รายการที่สี่สิบสวยๆเลยนะพี่เนาะนี่นะครับ เรามาชมองต่อไปนะครับปู่ทวดนะครับเนื้อวะเหมือนกันนะพี่นะ นี่นะครับปู่ทวดเนื้อวะนะพี่นะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผม ปู่ทวดเตารีด สวยมากนะพี่ตัวจริงสวยนะครับ เรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบสองราคาสองร้อยบาทเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ รายการที่สี่สิบสอง เป็นพระรอดนะพี่นะ เอ้ยพระคงนะพี่หลวงพ่อคง พูดผิดเนาะพี่เนาะรายการที่สี่สิบสอง ราคาสองร้อยบาทเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบสาม เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะพี่นะหลังแบบ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบ เรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบสาม เอ้ยสี่สิบสี่ สี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมองต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้านะครับเป็นชัยวัฒน์นะพี่นะ กิ่งชัยวัฒน์นะพี่นะ ด้านหลังนะครับรายการที่สี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหก รายการที่สี่สิบหกเสมาหลวงปู่บุญนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่พร้อมรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่นะครับ ด้านหลังเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดองค์สุดท้ายของวันนี้เนาะพี่เนาะ รายการที่สี่สิบแปดสุดท้ายของวันนี้ เป็นนี่เลยนะครับพี่ มีดนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อคูณนะพี่นะ อ่า มีดหลวงพ่อคูณนะครับ อ่า นี่นะครับพ่อคูณนะพี่นะ มีด สวยๆเลยนะพี่นะ อันนี้เอาไปสี่ร้อยนะพี่นะ เอาไปสี่ร้อยมีดนะครับ เล่มนี้เนาะไปพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาท รายการที่สี่สิบแปด รายการสุดท้ายเนาะพี่เนาะ อ่า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับพี่ สำหรับช่องทางการติดต่อช่องนี้เลยนะพี่นะ อิสระพระทั่วทิศนะครับผม ใครสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยเนาะพี่เนาะ อ่า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ